สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจแจกปลาคนทั้งตลาดเมื่อเช้าวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นางสมพรปิ่นทองแม่ค้าขายปลาทับทิมตลาดสดสิงห์บุรีอายุห้าสิบสามปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองแปดหมู่ที่เก้าตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีที่มีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดสิงห์บุรีนำสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่ลงบันทึกประจำวันภายหลังจากที่เจ้าตัวได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหมายเลขหกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งจำนวนสองใบรับโชคใหญ่สิบสองล้านบาทจึงได้รีบไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสิงห์บุรีไว้เป็นหลักฐานกรณีสูญหายจากการสอบถามนางสมพรเล่าว่าตนได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลขหกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งมาจากแผงขายที่ตั้งอยู่ใกล้กับร้านที่ตนเองขายปลาในตลาดสดจำนวนสองใบโดยซื้อจากหมายเลขทะเบียนรถกระบะของตัวเองที่มีเลขนำหน้าหนึ่งหกโดยปกติก็ซื้อหมายเลขดังกล่าวทุกงวดกระทั่งผลการออกสลากออกมาก็ยังไม่ทราบว่าตนเองถูกรางวัลใหญ่จึงเดินทางออกจากบ้านมาเมื่อเวลาตีหนึ่งเพื่อขายปลาตามปกติจนกระทั่งสอบถามเพื่อนแม่ค้าที่อยู่ใกล้กันจึงทราบว่าตนเองถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจมากตัดสินใจนำปลาทับทิมที่เตรียมมาจำหน่ายจำนวนสองร้อยกิโลกรัมแจกให้คนในตลาดไปจนหมดเกลี้ยงจากนั้นก็ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังเดินแจกอีกทั่วตลาดหลังจากนี้จะเดินทางไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานกองสลากที่กรุงเทพมหานครและตั้งใจว่าจะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญที่วัดบางสำราญวัดที่อยู่ใกล้บ้านอีกด้วยส่วนบ้านของนางสมพรพ่อและแม่ที่อยู่ที่บ้านต่างก็ยังไม่ทราบข่าวว่าลูกสาวถูกรางวัลได้รับโชคใหญ่เพราะลูกสาวออกจากบ้านไปขายปลาตั้งแต่ช่วงเวลาเช้ามืดยังไม่ได้คุยกันซึ่งทุกคนต่างดีใจและยังไม่มีแผนจะนำเงินที่ได้ไปใช้ทำอะไรเพราะยังรู้สึกตื่นเต้นกันอยู่อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งรับสิบสองล้านบาทด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ